แขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นนักมายากลที่มาแรงที่สุดในตอนนี้นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ เพียงแค่อุปกรณ์ไม่กี่ชิ้น แล้วก็มือของเขาเนี่ยสร้างสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นมากมายทีเดียวครับ วันนี้ขอต้อนรับน้องฟลุ๊กนะฮะมือปีศาจหรือว่าคุณเอกนัทเจริญผลเข้าสู่ ห้าเช้าเมาส์ใหญ่สวัสดีคร
สวัสดี
สวั
ับ
ครับสวัสดีครับ
สดีค่ะเออ
สวัสดีครับ
ไหนดูมือซิ
เออปีศาจไหมยังไงนิ่มไหม
ทำไมอ่ะทำไมถึงเป็นมือปีศาจทำอะไรไว้
เออ
อ๋อเปล่าครับ มันมาจากศิลปะมือครับผม
อ๋
อืมอืม
ใช่ครับ
อ
ค่ะ
เพราะมายากลคือศิลปะครับ
อ่าคือเป็นศิลปะแขนงหนึ่ง
อื ม
ใช่ครับใช่
อืมทำไมอยู่ดีๆคนแบบพูดถึงเธอกลายเป็นกระแสขึ้นมาได้เพราะอะไรอ่ะ
อืม
เอ่อด้วยที่แบบว่า character มันบอก
อืม
เอ่อธรรมดาเนี่ยนักมายากลเนี่ยจะเล่นกลอยู่ตามแบบบนเวทีหรือว่าใส่สูทใช่ไหมครับ
อ่า
ค่ะ
แต่ของผมจะเป็นลุคนี้เลย
อืม อ๋อแบบเหมือนแบบ
อืม
street หน่อยเออพบเห็นได้ทั่วไปอย่างนี้แบบเหมือนแบบเฮ้ยเหมือนเรามาเดินเที่ยวอะแล้วอยู่ดีเราเล่นกล
อ่าใช่ครับ street ใช่ใช่ครับ
อ๋อเหมือนเหมือนเหมือนหนังหนังหนังฮอลลีวูดไง
อืมอืม เออเออเออ
อ่าไอไอ Now You See Me ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
อ่า
อ่าจะเป็นแบบนั้นคือ
ใช่ครับ
อ่าอ่า
เราสามารถดูมายากลง่ายๆแต่ดู
อืม เออ
ใช่ครับ
ตามท้องถนนได้
ค่ะ
ใช่ครับ
ลุคคุณต้องการจะเป็นแบบนั้น
อ่าใช่ครับ
อืมอืมแบบนี้เลยแล้วก่อนจะมาเป็นคุณฟลุ๊กมือปีศาจทำอะไรมาก่อนเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
อ่า
ก็เป็นเด็กคนหนึ่งครับ
ค่ะ
ที่แค่ชอบเล่นมายากล
อืม
อืมค่ะ
และผมได้มีโอกาสอ่าชมมายากลของเมืองนอกซึ่ง ผมว่ากลแนวเนี้ยเมืองนอกเขานิยมมาก
ค่ะอืมอืมแต่เมืองไทยเราจะต้องบอกว่าอาจจะยังเห็นได้น้อย
อืมอืม ไม่หรอก
อ่า
เนาะ
คือภาพ
ใช่ครับ
ลักษณะแบบนี้อืม
ภาพลักษณ์ของมายากลบ้านเราเนี่ยคือต้องต้องต้อง full อ่ะต้องเต็มโชว์อ่ะเออต้องมีอุปกรณ์มีของเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ต้องมีแบบคนที่ยืนผู้ช่วยอ่าเป็น
เออแกรนอะไรอย่างนี้อืม ค่ะ อืม
ใช่ครับ
ผู้หญิงสวยๆแต่งตัวเป็นกระต่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยของเราไม่ต้อง
อืม เออเออเออ
ไม่ต้องครับ
เล่นเองทำเองหมด
ค่ะ
เลย
one man show ครับ
นี
เออ่ แล้วอุปกรณ์วันนี้มีอะไรที่จะมาโชว์ให้เราดู
เดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับผมกล้องพร้อมนะครับ
ค่ะอ่ะอันนี้ก่อน
อ่าอ่าอ่ะอันนี้อันนี้จะเล่นแล้วเหรอ
อ่ะด้านนี้เลยครับ ใช่ครับ
เอาเลยเอาเลย
แล้วไม่มีของอะไรเลยเหรอ
ไม่มีครับเอาเลยครับ
อ่ะเอา
เออเออนี่แหละคือของนะคะ
เอา
<laughs> โอเค
บ้า
ทุกคนสงสัยว่าชื่อผมเนี่ยฟลุกมือปีศาจ
ค่ะ
มาจากที่ไหน
อืม
โอ้
นี่ครับแหวนวงนี้เลยครับ
วิ สีดำนี้นะคะโอ้โอ้
คุณพี่ ครับ อ่าพี่เจ๊แหม่มครับรบกวน ดึงแหวนออกให้ผมหน่อย
ตื่นเต้นอ่ะ เออเออ
<laughs> ค่อนข้างแน่นใช่ไหมครับผม
ใช่
อ่ะ
เออดึงออกละ
คราวนี้โชว์ให้กล้องกับผู้ชมทางบ้านดูครับ
อ่ะ อ่ะ
และลองนำแหวนวงนี้เคาะกระโต๊ะสามครั้ง
เอานะเคาะ
ครับ เกิดเสียงดังใช่ไหมครับแสดงว่า
ใช่
ค่ะ
แหวนเนี้ยแข็งแรงมาก
อ่า
อ๋ออ๋อ
แต่ถ้าสมมติอยู่ในศิลปะของฟลุกมือปีศาจ
อ่า
ค่ะ
แบมือหน่อยครับ กล้องครับ สองนิ้วชี้โป้ง
อืม
แบครับแบ
อืม
อ่าโอเคหนึ่ง สองสาม
เฮ้ย เฮ้ย ตกใจคือพยายามจ้องอยู่
โง่แล้วเราโง่แล้ว
เออ
<laughs> แล้วบางทีก็โง่มองอยู่นะเนี่ยแต่ทำไมเอ้า
เฮ้ย มันกลับไปได้อย่างไร
อันนี้คือที่มาที่ผมครับแหวนหนึ่งวงกล้องดูนะครับหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเขาเป็นปีศาจจริงๆด้วย
แหวนมันไม่ได้มีรอยต่อเหรอ
มันกลับไปอยู่ที่นิ้วเขา
ใช่ครับไม่มีรอยต่อครับ
แล้วมันเข้าไปได้ไงอ่ะ
ศิลปะมือครับ
อ๋อ
โอ
เหรอ
อ่าโอเคครับ
้
เออ
ผมมีอะไรจะบอกว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติสมัยเนี้ยสากลโลก
อืม
อืม
พูดถึงคำว่ามายากล
อืม
เขาจะนิยมมากครับที่เมืองนอกคือมายากลกระแสจิต
อืม
อืมอืม
หรือ มายากลทายใจ
อืมอืม
ค่ะ
วันนี้ผมมีมาเล่นให้ชมด้วย
อืมอยากเล่นมาสิมามา
อ่าเออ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 
อ่าโอ
เออ
เออชอบ
เคครับ
เล่นกับฉันมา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 
อย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวนี้ก่อน
เอออยากรู้นะ
เออเออทายใจเจ๊เอามา
พอมองกันใกล้ๆอย่างเงี้ยมายากลปกติเขาจะดูกันห่างๆถูกป่ะแล้วเราก็จะจับเขาไม่ได้แต่
เออเออ ค่ะ ใช่ใช่เรา
อ่าโอเค
อันนี้เราดูเห็นเห็นเลย
แบบเพ่งเลย
ผมมี
เออเออเออมามามา
ไวท์บอร์ดปากกา
อ่า
ปึ๊บ
หวยออกไปแล้วไงเมื่อวานไงมามาช้าไปเปล่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับโอเคครับ
ทายเรื่องอื่นเออ
<coughs> ผมอยากจะให้อ่าพี่แหม่มเนี่ย ถ้าสมมติพูดถึงซูเปอร์ฮีโร่
อืม
นึกถึงชื่อหนึ่ง
ใครก็ได้ใช่ไหม
ครับแต่ยังไม่ต้องพูดนะ
อ่าอ่าโอเค
นึกไว้ก่อน
อ่าเกือบพูดแล้วเมื่อกี้เออเออ
ในใจ โอเคครับผม
อ่า
คือการเล่นกลแนวเนี้ยมันจะค่อนข้างเครียดมาก
อืม
ค่ะ
ผมจะมีจะมี ตัวช่วยครับคือถ้าสมมุติคนเราทานของหวานจะอารมณ์ดีขึ้น
อืมเออ มี
ผมชอบทานมากครับนี่ครับผม
จุ๊บจุ๊บ
ดูน่ารักไหม
อ่ะพี่แหม่มอมต่อค่ะ
ไม่ค่ะ
อ่ะโอเคครับผม
ไม่ค่ะ
พี่แหม่มครับ
เอออยากเหมือนกันนะ
นึกถึงชื่อซูเปอร์ฮีโร่นั้น และเขียนลงไว้บอร์ด
เอาเลยปะ
แต่ก่อน
แปลแปลว่าพี่เขียนกับคุณผู้ชม
ครับทางบ้านอ่ะ
รู้กันนะแต่เธอห้ามรู้นะ
ค่ะ
ผมจะหันหลัง
อ่ะ อ่ะ
โอเค
โอเค
ให้คุณฟุกหันหลัง
พร้อมนะครับ
ไม่ให้แอบดู
เดี๋ยวนะห้ามมองนะห้ามมองจอด้วยนะอ่าอ่า
โอเคครับ
เออจะมีแค่พวกเรานะคะคุณผู้ชมที่จะเห็น อ๋อชอบตัวนี้อ๋อ
เอายัง
อ่าอ่าอ่า
เอายัง
ครับ
อ่ะคว่ำไว้ เขาไม่เห็นนะคุณผู้ชม
รบกวนส่งภาพมาให้ผมครับ
ภาพอะไรอ่ะ
ซูเปอร์ฮีโร่
ส่งยังไงไม่มี
ตาครับ
อ๋อตา
<laughs>
โอ๊ย
โอเคครับ
ฉันก็จะไปเอาภาพมาจากไหนไม่มีมีแต่กางเกงในซูเปอร์แมนโอ๊ย
เออเออ
แล้วครับอะไรครับ
ก็แต่
อะไรครับ
อะอะ
พูดเมื่อกี้พูดอะไรครับ
อะไม่มีอะไร
เออเออ อับดุล
เมื่อกี้พูดว่าซูเปอร์แมนใช่ไหมครับ
ใช่
เออ
ผมจะลองทำศิลปะให้ดู
เออ
ใกล้ๆครับกล้องครับพร้อมนะครับ หนึ่งสองสาม close up ได้เลยครับ
เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มาจุบมาจุบกลมๆอ่ะแล้วตอนนี้กลายเป็นแบบคาเค้นอ่ะ
ซูเปอร์แมนครับ
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่เมื่อกี้จะกินอันกลมๆเข้าไปไม่ใช่เหรอ
อัศจรรย์
ลองโชว์กล้องครับผมว่า
อ๋อ
ถูกต้องหรือเปล่าโอ้โห
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เมื่อกี้อีฉันอะเล่นเป็นมุกแล้วอีฉันก็หลุดเองไงแต่อีฉันก็ไม่คิดว่าเขาจะแบบทำออกมาอย่างงี้
เออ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  ใช่ใช่เฮ้ยอึ้งมาก
อันนี้เขาเรียกว่าศิลปะปากปีศาจครับ
ค่ะ
<laughs>
ฉัน
นอกจากมือแล้วยังปากด้วย
ฉันเริ่มสัมผัสอยากสัมผัสปากปีศาจมากเลยเนี่ยไหนอ้าปากซิข้างในมีอะไรอ่ะ
เออเออลองสัมผัสดูไหม
กินไปแล้วครับเรียบร้อย
เออ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
แล้วทำไมมันทำได้อ่ะ
เขาสลักออกมาได้ไงอะแล้วเขารู้ได้ยังไงว่าเจจะแบบซูเปอร์แมนน่ะ
โอ้เอาจริงนะเราจะเขียนเป็นไอ้มดแดงเราจะเขียนเป็นโดเรมอนหรืออะไรก็ได้ถูกปะ
เฮ้ย เออ ใช่ เซเลอร์มูนอย่างเงี้ยทำไมออกมาเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยเก่ง
เฮ้ยสุดยอดเลยอะ
ขอบคุณมากครับผม
เฮ้ย ขนลุกจับไม่ได้นะยืนใกล้ขนาดนี้จับไม่ได้
ก็เมื่อกี้เขากินไปยังอันกลมๆอยู่เลย
ใช่ เขาไม่ได้ทำอะไรเขาอมอยู่อันเดียวเลย
อ่าโอเคครับขออันนี้เก็บ
โอ้
อืม
อันนี้อันนี้ไม่เอาแล้วใช่ไหมอ่าโอเคอ่าอ่าไม่ไรหนูหนูเตรียมไว้ลูกอืม
ก่อนนิดนึง ใช่ครับใช่
อ่ะมาที่กลไพ่เออ
อืม อืม
ครับผม เวลาเริ่มลอยครับ
อ่า
ค่ะ
อ่ะกล้องครับซูมเลยนะครับ ไพ่หนึ่งสำรับประกอบไปด้วยห้าสิบสองใบ
อ่า
นะครับ เดี๋ยวพี่ลูกน้ำแล้วกัน
ค่ะ
ฟุกจะ
เอาแล้วไง
ทำการกรีดไพ่
ค่ะ
ให้บอกคำว่าหยุด
อ่า
นะครับ
ค่ะ หยุด
ตรงนี้เนาะ
ค่ะ
อ่ะคนละใบครับ
ค่ะ
ปกติเนี่ย
อืม
นักมายากลเนี่ยจะหาไพ่ ใบเดียวแต่คราวนี้
ค่ะ
ผมจะลองหาสองใบ
อ่า
เริ่มจาก พี่ลูกน้ำก่อน
อืม
ค่ะ
ผมจะหันหลัง
อืม
ให้นำไพ่นั้นนะโชว์กล้อง
ค่ะ
อืม
นะครับกับผู้ชมทางบ้านพร้อมนะครับเริ่ม
ได้ค่ะ คุณผู้ชมเราได้อันนี้ คุณฟุ๊กไม่เห็นนะคุณฟุ๊กไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
เรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวฉันจะหลุดอีกไหมเนี่ยฉันก็กลัวจะหลุดจังเลย
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะโชว์คุณผู้ชมแล้ว
อ่าโอเคครับ
แล้วของพี่อ่ะ
ทีละใบครับผม
อ๋อทีละใบเออ
นะ
ขอไพ่หน่อยครับ
คืนคืนนะคะอ่า
เบอร์นี้นะครับโอเคคราวนี้ครับคุณพี่ครับ
อ่า อืม
ตัดไพ่ผมครึ่งหนึ่ง รบกวนนิดหนึ่งครับ
ครึ่งหนึ่งใช่ไหมโอเค
ประมาณครึ่งหนึ่งครับครึ่งหนึ่ง
โอเค
อ่ะถือค้างไว้ก่อนครับ
อ่า
นี่นะครับกล้องช้าๆวางตรงนี้ วางทับเลยครับ
ทับไปเลยฮะโอเค
อ่า ปกติเนี่ยขอแค่นิดหนึ่ง นักมายากลเนี่ย
อืม
จะหาไพ่คือวิธีการเปิดหาหรือทายถูกไหมครับ
อ่าค่ะ
แต่ว่าผมฝึกศิลปะของมือปีศาจคือ hand shadow มา
อืม
อืม
แค่เป่าอย่างนี้
อืม
กล้องครับซูมเลยนะครับ นับสาม สอง หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหกดอกจิกใช่เลย
เลขเดียวกันเธอเหรอ
เลขเลขที่น้องหยิบเลยเขาไม่ไม่มีเอ็นอะไรตรงนี้นะไม่มีอ่ะเขาทำได้ไง
อ่ะครับผม
ไม่ไม่มีเอ็นตรงนี้แล้วมีที่อื่นหรือเปล่า
เออ เส้นเอ็นเส้นเอ็น
ฮะ
ลองตรวจสอบดูได้ครับโอเคต่อไปต่อไปครับผม
เดี๋ยวฉันดูก่อนว่ามีเอ็นแถวนี้เปล่าไม่อ๋อไม่มีใช่ไหมอ๋อ
ไม่มี ไม่มีแน่นี่เออ
ต่อไปครับผมอ่ะโชว์ใบนี้ครับสุดท้ายแล้ว
โชว์เลยนะอ่ะคุณผู้ชมดูนะ
ครับ
แหมมันมันอืมมันพอดีพอดีนะเออมันพอดีนะ
โอ้อัศจรรย์พันลึกอ่ะเออ
อ่ะ
อ๋อ
เออเออ
ใส่เข้ามาเลยครับ
แหม
เออ
เออ
อ่ะโอเค
ผมมีไฮไลท์โชว์
อืม
รบกวนสับไพ่ก่อนครับ
โอเค
เชื่อไหมครับว่าไอดอลของผมเนี่ยคือนักมายากลระดับโลก
ค่ะ
ชื่อว่าเดวิดเบรน
อืม
อืม
เขาให้เขาดูเลือกไพ่อย่างเงี้ยแล้วก็สับไพ่เชื่อไหมว่าเขาสามารถปาไพ่ทะลุไปติดกระจกได้
ค่ะ
อืม
หรอ
เนี่ยปาปุ๊บติดกระจกเลย
เหรอ
อยากเห็นอยาก
ครับ
เธอจะ
จำไว้
เห็น
ปาเหรอ
ลองดูครับผม
อ่ะอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวคราวนี้ผมมีครับผม คือกรอบรูปในจินตนาการ
อีตาคนนี้มีอะไรแปลกๆเนาะเออฉันกลัวเริ่มกลัวแล้วเนี่ยเออ
เออเลิศอ่ะ
นี่นะครับ ผมจะปาไพ่สำหรับนี้ ไปติดตรงนี้
อ่ะ
พร้อมนะครับสาม สอง หนึ่ง
เฮ้ย คือไพ่ที่เจเลือกแหม่มแหม่มนี่ไง
เดี๋ยวก่อนครับผมลืมบอกว่า
ทำไม
เดวิดเบนไม่ได้ปาติดนะเขาปาทะลุกระจกลองล้วงดู
อ่า
อ๋อ
ครับ
เฮ้ย
เอ้า
เออไม่ใช่แบบแปะติดกาวนะ เขาไปอยู่ในกระจกได้ไงอะ
ไม่เออถูกถูกแล้วมันเข้าไปได้ไงอ่ะ
นี่แหละครับ
เอาเอาเอางี้เอางี้เดี๋ยวก่อนนะเก็บความสงสัยของอีฉันไปก่อน
โอ้โอ้โอ้
นะอีฉันยังอยากหาเอ็นอยู่เดี๋ยวก่อน
ครับ
พักก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามีคำตอบแล้วมาคุยกับเขาต่อนะฮะตกลงไม่มีจริงๆเหรอเอ็นฮะ
เออพักหาเส้นเองก่อน ค่ะ เออวนนิดนึงวนหน้านิดนึงวน
ตัดมาให้คุณผู้ชมเลยนะจริงๆแค่เมื่อสักครู่นี้ยังไม่พอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังอยากลองของอีก
โอ้ยอยากดูอีก
อ่ะมีอะไรตอนเนี้ย
เพื่อแก้ความสงสัย
อ่า
ค่ะ
ของพี่แหม่มเกี่ยวกับเรื่องกลพลังจิต
อืม
อืม
อ่ะรบกวนตรวจสอบปากกาก่อนครับกับแก้วใสๆเลย
ค่ะ
อืม
เออ
โชว์กล้องเลยครับ
เอ้ย ก็ดูเหมือนปากกาปกตินี่เลยนะคะ
อืม แก้วปกติฮะไม่มีอะไร
โอเคครับผม
เออ
โอเค
ค่ะ
วางนะ
วางเลยครับผม <coughs> คราวนี้ผมจะเอาปากกาแท่งนี้
อืม
ลองดูครับผมวางตรงนี้ช้าๆ และถอยห่างที่สุดครับผม และเพ่งกระแสจิตไปที่ปากกา กล้องครับสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ
เอาให้เห็นนะฮะทุกมุมนะฮะจะได้ดูว่า เกิดอะไรขึ้นกับปากกาและแก้ว น้องเอาปากกาวางอยู่บนหลังแก้วแล้วก็จะใช้พลังจิตเพื่อให้เห็นว่าปากกานี้มันเปลี่ยน
โอ้ย
เห็นไหมฮะ
เปลี่ยนเลย ตกเลย
ไม่มีอะไรจริงๆนะฮะตรงนี้ไม่มีไม่มีจริงๆ confirm ได้
เป็นแก้วแบบปากกากับปากกาเลย
ขออีกทีได้ไหม
ได้ครับได้
ขออีกทีได้ไหมอ่าโอเคอ่าต่อเนื่องนะฮะอ่าดูนะฮะ ไม่มีจริงๆนะฮะอันนี้ไม่มีอ่า
นี่นะครับ
อืม งงนิ่งๆนะฮะ ตอนอ่าอ่าให้ชัวร์ๆก่อนนะฮะไม่มีนะฮะไม่มีอ่าโอเค
ครับผม
อืม
เอ้ย โชว์มือหน่อยได้ปะ
เออ ไม่มี
เออเออเออมีเส้นเอ็นไหมมีไหม
ไม่มี ไม่มีเอ็นไม่มีเอ็นไม่มี
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมากค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
ขออภัยด้วยขออภัยด้วย